วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มทำอะไรคะ
ตัดกรรไกรค่ะ
อ่า วันนี้มาตัดกรรไกร
หนูจะเอากรรไกรสีฟ้านี่ หนูจะเอากรรไกรสีชมพูนี่
ครับ ปกติหนูยิ้มหนูแย้มจะชอบตัดกรรไกรนะครับ ตัดกระดาษเป็นรูปทรงต่างๆ หรือตัดเรื่อยเปื่อยนะครับ อ่า วันนี้ ตื่นเช้ามาก็ มาเล่นเลยนะครับ ไหนหนูยิ้ม หนูแย้มตัดอะไรอ่ะ
อันนี้อย่าไปหาแมงมุมอย่าไปหาผี หนูยิ้มหนูยิ้มรัดเส้นแล้ว หนูยิ้มรัดเส้นโดนแมงมุมโดนผีหนูอย่าน้องแมงมุม โดนแมงมุมทางนี้ไปไม่ได้
อ๋อ ตัดตามรอย เส้นนั้นใช่ไหมลูก อ่าหนูยิ้มลองทำดูสิลูก มีไหม นี่ไง หนูยิ้ม นี่ไง ตัดกระต่ายเลย
ไหน อันนี้ในที่หนูยิ้มเลือก
อืม ไหนทำยังไงคะ
มันต้องตัดตาม ทนผี
หืม
ทนผี
ไหนชนผีด้วยเหรอ อ๋อ ชนแม่มดเหรอ
ใช่
อ๋อ หนูอ๋อ หนูยิ้มตัดอะไร
ตัดตามให้ลอยลอยไป
อ่ะไหนลองทำดูดิ ตัดผลไม้เหรอคะ
นี่เลยนี
ไม่ใช่ ตัด่ผัก
ค่ะ
ไหน <laughs> อ่า
กดได้ ดูสินี่เขาตัดตามรอยได้
อืม ตัดตามรอยเหรอคะ
ใช่
ไหนดูสิ อืม ไอแล้วนะลูก อืม อืม กบ
เอาสีเอาสีขาวค่ะออกคุณพ่อเอาสีขาว
ไหนคะหนูยิ้มตัดอะไรคะ
เอาสีขาวขาวออก
อ๋อ สีขาวๆอ๋อ ทำไมอะคะ
ก็ใส่ ไม่ มันแต่ไม่หายใจออกได้
อ๋อ ค่ะ ถูเนี่ย พี่เต่าเนี่ย ตัดพี่เต่าไหม อ่า ให้หนูอ่าหนูแย้มตัดพี่เต่าดูนะ นี่ก็เป็นสมุดกระดาษ ที่หนูยิ้มแย้มเคยทำกิจกรรมมาแล้วนะครับ ก็ เหลือก็ เอามาตัด
อุตะ
อืมไอแล้วน่ะ เดี๋ยวไปกินน้ำก่อนนะลงนะ อืมตัดดีๆนะ ไหนเป็นยังไง เฮ้ย ทำไมมันหัวขาดอย่างนั้นน่ะ <laughs> เดี๋ยวดูดิ อือ ว่ายทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ <laughs> อะไรคะ
แล้วก็แตงโมแล้วก็พี่หมี
แตงโมแล้วก็พี่หมี อ่า แล้วตัดตัวไหนอีกจะตัดตัวไหนอีก
ไม่มีเหรอ อันนี้อันของหมี
อืมนะคุณแม่มาแล้ว
ไปพร้อมหรือยังคะ
พร้อมหรือยังเดี๋ยวไปทานข้าวก่อนไหม
ขอไปทานข้าวก่อน
อ่าเดี๋ยวไปขอตัวทานข้าวก่อนนะครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ